กันได้คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้เด้อเอามาโอ้โหคูณยี่สิบสี่ ก้อนใหญ่ก้อนโตเลยนะฮะแปดพันสามร้อยห้าสิบบาทเลยนะปังไม่ไหวจ้ะแม่ดอกนี้ อลังการงานสร้างมากนะตอนนี้กำ
คลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตาม โดยเฉพาะผู้ที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำ ควรใช้วิจารณญาณในการรับชมนะจ๊ะ
ฮัลโหลกราบสวัสดีนะเป็นรักแฟนเกมหลายนะฮะแก่พบกับเราเช่นเคยจ้าวันนี้เราอยู่ที่เบเกอรี่โบนันซ่ามา ทุนแปดร้อยวันนี้นะเริ่มต้นกันที่ bet ยี่สิบบาทก่อนแล้วกันปรับไป เอาปัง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 นะวันนี้นะอ่ะสวยแม่โอ้โหวายมาคูณแปดรอแล้ว สวยจ้ะแม่มาอีกโอ้เลิศเลิศเลิศโอ้โหคูณสิบหกไปเลย เอาเรื่องจัดจ้า รับก็โตมาเลยนะหนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเอ็ดบาทนะ ไปกันต่อเนี่ยไปกันต่อเนี่ยไปกันต่อเลยนะ สวัสดีทุกคนด้วยนะที่เข้ามารับชมคลิปของเราเนี่ยใครดูจนจบคลิปนะคะกดไลค์กดแชร์ขอให้รวยขอให้ปังทุกคนนะจ๊ะสาธุเลยนะมา ปังปังโปโปมากเอ้ยหน้านี้แตกดีอยู่เหมือนกันนะแตกดีอยู่เหมือนกันนะ คูณสิบมาเลยจ้ะแม่ยังไงก็จ้าเออ ไปสิแม่ไปสิแม่สวย อ้าวโห คูณสิบหกเลยเหรอจ๊ะแม่ เอาเรื่องจัดเอาเรื่องจัดเอาเรื่องจัดคูณยี่สิบแล้วโอ้โห ยังไง scatter ขออีกหนึ่งตัวมาไหมมาไหมมาไหม โอ้โหโอเค รับก็โตมาหนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบสี่บาทเลยนะ ลุยต่อแล้วกันนะขอเพิ่ม bet ไปเรื่อยๆนะขอเพิ่มไปเป็นสามสิบเลยแล้วกันนะมานะอันนี้ก็จะเป็น trick วิธีการเล่นของเรานะถ้าเกิดว่าได้กำไรแล้วก็จะเพิ่ม bet ไปเรื่อยๆนะ ส่วนใครทุนน้อยก็สามารถเล่น bet น้อยก่อนได้นะจ๊ะมีตั้งแต่ bet หนึ่งบาทขึ้นไปเลือกได้เลยจ้าโอเครับมาอีกหนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบหกบาทนะ เบเกอรี่โบนันซ่านะขอเพิ่ม bet เป็นห้าสิบเลยแล้วกันนะ ใครชอบอยากจะลองตามตามได้เลยที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เท่านั้นนะเขารองรับ True Money Wallet ด้วยฝากถอนไม่มีขั้นต่ำนะจ๊ะอ่า ชอบอยากจะลองตามตามได้เลยที่ลิงก์ใต้คลิปนี้บอกบอกเลยว่าค่ายนี้นะคะ เกมเยอะมากจะบอกเลยนะคะแตกดีได้ด้วยนะเบื่อเกมเก่าๆมีเกมใหม่ๆหลากหลายมากมายนะกดลิงก์ใต้คลิปเลยนะ รับก้อนตรงมาอีกจ้ะหนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบบาทนะ ลุยต่อจอจ้าต่อเลยแล้วกันนะมาอยู่ที่ bet ห้าสิบอยู่นะคะตอนนี้นะ ใครไม่มีทุนไม่แนะนำไม่ทำตามนะดูกันเพลิดเพลินสนุกสนานกันนะจ๊ะ ลุยกันจ้าลุยกันจ้ามายังไงยังไงสวยโอ้โห หน้านี้ก็แตกดีอยู่เหมือนกันนะมีตัวคูณนะฮะวายมาบวกกันเนี่ยอลังการเลยโอ้โห อ้าวสวยแม่คูณสิบสองมา สวยจ้ารับก้อนโตมา เจ็ดพันแปดร้อยสี่สิบเจ็ดบาทโอ้โหปังไม่ไหวจ้ะแม่ ขอเพิ่ม bet ไปเรื่อยๆแล้วกันนะฮะ เพิ่ม bet เป็นเจ็ดสิบนะใครทุนน้อยก็สามารถเล่น bet น้อยๆก่อนได้มีตั้งแต่ bet หนึ่งบาทขึ้นไปเลือกได้เลยนะจ๊ะ โอ้โหวายสวยมาแม่ไหลมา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  ไปไป ใครที่ได้กำไรพอใจแล้วอยากจะถอนถอนได้ทุกเมื่อเนี่ยเพราะว่าเว็บนี้เว็บตรงไม่ผ่านเอเย่นต์ฝากถอนไม่มีขั้นต่ำนะจ๊ะ รับอีก สองพันหนึ่งร้อยสี่สิบสอง บาทจ้ะแม่ส่วนเราขออีกสักนิดสักหน่อยก็แล้วกันมาขอ bet ร้อยนะ bet ร้อยละ เพิ่มไปเรื่อยๆนะคะเพิ่มไปเรื่อยเดี๋ยวจะไปถอนแล้วเหมือนกันนะกำไรหมื่นแปดแล้วหนึ่งหมื่นแปดพันนี่คือกำไรนะคะโอ้โหเมื่อกี้เติมไปแป๊บแปดร้อยเอง โอ้โหคูณสิบสองมารอแล้ว สวยจัดสวยจัดแม่ รับก้อนโตมาจ้า สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเลยโอ้โห ปังมากแม่ปังมากแม่ จัดหนักจัดเต็มไปต่อเลยนะคะกำไรสองหมื่นแล้วฮะล้ำแล้ว สองหมื่นล้ำแล้วจ้ะแม่สองหมื่นล้ำแล้วนะคะสองหมื่นล้ำแล้ว สองหมื่นล้ำแล้วแม่ เดี๋ยวจะไปถอนแล้วเหมือนกันนะคะใครที่ไม่อยากจะพลาดคลิปใหม่ๆของเรานะคะกดติดตามช่องเราไว้เลยนะคะเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะอยากให้เล่นเกมไหนหน้าไหนให้ดูบอกกันได้คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้เด้อ เอามาโอ้โหคูณยี่สิบสี่ ก้อนไก่ก้อนโตเลยนะแปดพันสามร้อยห้าสิบบาทเลยนะปังไม่ไหวจ้ะแม่ดอกนี้ อลังการงานสร้างมากนะตอนนี้กำไรสามหมื่นหนึ่งพันนะขอตัวไปถอนก่อนก็แล้วกันนะเดี๋ยวเกมนี้ไปต่อเกมหน้าเลยขอตัวไปถอนก่อนแล้วกันนะเจอใหม่กันหน้าจ้าสวัสดีจ้า